Your destination is on the right.
และวันนี้เราอยู่กันที่ร้านอาหาร ริมทะเลซีฟู้ดซึ่งอยู่ที่บางแสนอ่างศิลา จังหวัดชลบุรีค่ะ มีไมตรีแชนแนลมาแล้วค่ะ วันนี้มาพร้อมกับรายการวีลแชร์ไปได้ ซึ่งจะพาทุกท่านไปยังสถานที่ต่างๆ ที่วีลแชร์เข้าถึงได้นะคะ และสำหรับที่นี่ร้านอาหารริมทะเลซีฟู้ดทั้งบริเวณที่จอดรถ บริเวณเข้าอาคาร และบริเวณร้านอาหาร ราบเรียบวีลแชร์เข้าถึงได้แน่นอนค่ะ วันนี้โชคดีพวกเราได้โต๊ะนั่งริมทะเลเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นมาดูเมนูกันก่อน แน่นอนว่ามีไมตรีถ่ายมาให้ชมพอสังเขปนะคะ เพื่อให้คุณผู้ชม คุณผู้ดูได้เห็นถึงความหลากหลายวาไรตี้ของอาหาร แล้วก็ราคาค่ะ ที่นี่ก็เน้นเป็นซีฟู้ดตามชื่อร้านเลยอะค่ะ ด้วย location นี้แน่นอนว่าอาหารทะเลที่นี่สดใหม่แน่นอนค่ะ วันนี้เรามากัน 6 คนนะคะ ก็จะเลือกอาหารตามความชอบของแต่ละคนเลย มื้อนี้ไม่มีเหงานะคะ เพราะว่ามาทานกับหลานๆ เป็นมื้อกลางวันที่แสน happy เลยค่ะ ส่วนนี้ก็คือวิวที่เราได้นะคะ ถ้ามาตอนเย็นก็จะจึ้งมากกว่านี้ค่ะ และจานแรกก็มาเสิร์ฟแล้วนะคะ เป็นอส่วนหอยนางรมค่ะ ที่นี่วัตถุดิบดีมากเลยค่ะ หอยตัวกลมๆอ้วนๆ
ทาน
กับซอสพริกศรีราชาแล้วเข้ากันมาก ตามมาด้วยแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวค่ะ มาเป็นหม้อไฟแบบนี้มีไข่ปลาน่ารักลอยล่องเต็มไปหมดเลยจ้ะ เป็นเมนูที่ทุกคนชื่นชอบ
จ้ะ
และตามมาด้วยเนื้อปลาเก๋าต้มยำนะคะ ก็ต้องให้คะแนนความสดของปลา100เต็ม100ค่ะ ทานง่ายเพราะว่าเป็นเนื้อปลามาล้วนๆเลย เสิร์ฟมารัวๆกับไข่เจียวปูนะคะ เป็นไข่เจียวนุ่มฟูที่มีปูแทรกอยู่แทบทุกอนูนะคะ ที่นี่เสิร์ฟอาหารไวมากนะคะ ตามกันมาด้วยปลาเห็ดโคนทอดราดน้ำปลาค่ะ และยิ่งทานกับเครื่องเคียงที่ให้มา ก็จะได้รสชาติเพิ่มมากขึ้นอีกอะค่ะ ต่อไปนี้เป็นจานที่ทุกคนชื่นชอบอีกแล้วนะคะ ปลาทูทอดราดพริกค่ะ มาถิ่นนี้ก็ต้องกินปลาทูนะคะ ทอดมากรอบๆราดพริกอร่อยมาก และพระเอกก็มาแล้วค่ะ ปลากระพงนึ่งมะนาวนะคะ เป็นปลากระพงขนาดไซส์ประมาณ 1 กิโลกรัม และทางร้านปรุงมาอย่างแซ่บอย่างดี อร่อยมาก มงลงไปเลยจ้า ต้องปอรอไว้ด้วยนะคะว่า เรื่องรสชาติแล้วแต่ความชอบความนิยมของแต่ละบุคคล แต่ถ้าถามว่าอาหารทะเลที่นี่สดไหม มีไมตรีตอบได้เลยว่าสดมากๆเลยค่ะ ถือเป็นจุดแข็งของที่นี่ได้เลย ร้านนี้เป็นร้านที่เราไม่เคยมาทานกันเลยนะคะ มาเป็นครั้งแรก แต่เด็กๆบอกว่าอร่อยผ่าน แต่ถ้าอยากได้วิวทะเลสวยๆ แนะนำให้มาเวลาแดดร่มลมตกนะคะ และนี่ก็คือราคาอาหารทั้งหมดค่ะ อิ่มหนำสำราญใจแล้วก็ move ค่ะ นอกเหนือจากเมนูซีฟู้ดสดๆ อร่อยๆ แล้ว ที่นี่ก็ยังมีของฝากให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อด้วยค่ะ และสำหรับชาววีลแชร์เรานะคะ ที่นี่มีห้องน้ำสำหรับวีลแชร์ด้วยจ้า โดยรวมแล้วนะคะ ที่นี่ร้านอาหารริมทะเลซีฟู้ดบางแสนอ่างศิลา วีลแชร์มาได้ วีลแชร์เข้าถึง วีลแชร์สบายใจได้เลยค่ะ ขอบคุณทางร้านที่ใส่ใจมนุษย์ล้อนะคะ ก็เป็นอีกวันที่ได้ใช้เวลาดีๆ ร่วมกับหลานๆค่ะ รักพวกเธอจัง และมาดูกันใหม่ว่าตอนหน้ามีเมตรี Channel จะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหน
กดติด
ติดตามไว้นะคะ กดไลค์กดแชร์ทาง Facebook และ YouTube ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ